สู้เจ้าจงรู้ไว้ว่าพอเราคิดเพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม เพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม
ทุกข์จะคลายกลายเป็นสุขพลันเกษตรกร เรานั้น จงมาหาเฮ
สนับสนุนโดย บริษัท ปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค สายด่วน หนึ่งหนึ่งหกหก ผู้บริโภคต้องรักษาสิทธิ ผู้ประกอบการธุรกิจต้อง
ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่สองของรายการนะคะ
ครับ ครับ ครับผม
ช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงของคุณผู้ชมทางบ้าน
ครับผม
นะคะ เราเปิดสายหน้าไมค์แล้วนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า สอง ห้า แปด ถึง เก้า นะคะ โทรเข้ามาพูดคุยกันในรายการได้นะ
ครับ
ก่อนอื่นนะคะที่จะไประหว่างที่เรารอสายนะคะ คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยมันมีวิธีไหมอ่ะไอ้ป้องกันถ้าไอ้โรคปวดหลังเนี่ยค่ะ
อ๋อก็
จะดูแลตัวเองยังไงคะป้องกันยังไงคะ
แหมมันการใช้ชีวิตประจำวันของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันเราจะไปบอกวิธีเดียวมันก็ไม่ได้เพราะว่าการนอนเนี่ยบางทีเรานอนผิดท่ามันก็ทำให้ปวดหลังละ
ค่ะ ค่ะ แม่
เราขึ้นที่สูงก็ปวดหลังเรา
ค่ะ
ยกของหนักก็ปวดหลังตรงนั้น
โอ้อาคุยเรื่องการนอนก่อนเวลาก่อนนอนเนี่ยมันก็จัดท่าได้อยู่นะคะ
การนอน
จะท่านี้เอานอนท่าให้สวยนอนไม่ที่สูงนะเราก็จัดท่าได้แต่พอหลับไปแล้วเนี่ย
พอหลับแล้วมันจัดเขาเอง
หลับ ตื่นมาอีกทีท่ามันจัดใหม่เรียบร้อยเลยค่ะ
ครับจะจัดตามธรรมชาติแหละ
มันจะแบบว่าไม่ใช่อยู่ในท่าที่เราเตรียมตัวนอนไงนะนั่นคือปัญหาที่เรา
ครับผม
control ไม่ได้
ครับ
นะคะ แต่ถ้า เรียกว่ามีสติกันในตลอดเวลานอนนี่ก็ยากอยู่นะคะคุณหมอ
เอา ใช่เพราะนอนนี่มันตามฤทธิ์ตามเดชแล้ว
ค่ะ
แล้วมันเป็นพระนางงามก็นอนในภาพที่ไม่งามนะ
เอ อนะ คือก่อนนอนมันอาจจะสวยงามไงหลังจะนอนไม่บอกแหมไม่น่าเชื่อเลยนะ
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีอยู่เหมือนกันนะคะอ่ะหลีกเลี่ยงในการขึ้นที่สูงนี่ยังไงคะคุณหมอ
ครับผม อ๋อจริงๆแล้วมันมันหลีกเลี่ยงอะไรไม่ได้นั่นแหละเพราะว่าการที่ว่าเราเนี่ย
ค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเราดูแลสุขภาพ หมั่นกินอาหารหรือว่า
ค่ะ
ดูแลสุขภาพของเราให้ดีอ่ะ
ค่ะ
คือทานอาหารให้สมบูรณ์แล้วก็ทำให้ร่างกายเราจิตใจเราสวยงามสดใสคิดแต่สิ่งบวกนะฮะ
ค่ะ
ครับแล้วก็ทำให้พอเราคิดดีทำดีเนี่ย ความสุขมันก็จะไอสมองก็จะหลั่งสาร
ค่ะ
สารที่ดีต่างๆออกมาแล้วก็ทำให้เราร่างกายเราชุ่มฉ่ำเราก็สามารถ เป็นภูมิต้านทานเชื้อโรคแล้วทำให้ร่างกายเราแข็งแรงได้ฮะ
หนึ่งคือบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถจะไปกำหนดได้อย่างที่บอกนะคะอยากจะบอกว่าให้ระวังไปอย่างภาพเมื่อสักครู่ขึ้นมาเนี่ยวิธีการยกของนะคะ
อืม ครับผม
อย่างที่คุณหมอเคยบอกว่ายกให้ถูกวิธี
ครับ ครับ
บางคนนี่มาปุ๊บ
ยก
ของก้มปั๊บยกทันทีเลยนะมันก็ต้องมีท่าของมัน
ยกไม่ได้ฮะเพราะว่าการยก ยกของเนี่ย แต่ยกถ้าเราก้มยกเนี่ยเราต้องเอียงข้างหน่อยเพื่อว่าลักษณะว่าใช้กล้ามเนื้อทางสะโพกเนี่ยทำกล้ามเนื้อให้มันแข็งแรงแล้วไอ้ฮะกล้ามเนื้อจะแข็งแรงเรายกแล้วก็บิดตัวหน่อยยกขึ้นมานิดถ้าถ้าเรายกตรงๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ บิดรับหน่อย ค่ะ ตรง
ไอ้กระดูกหลังมันจะดังกุ๊บมันจะหักเลย
ๆโอ
เราเราย้กแบบว่าเช่นว่าเรายืนเนี่ยเราก็ยกเอียงข้างหน่อยก็ยกขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ยกขึ้นมาข้างๆฮะลักษณะเป็นลักษณะ
คือ คือใช้เรียกว่าร่างกาย body ส่วนอื่นเนี่ยเป็นการประคองและช่วยด้วย
ครับส่วนหนึ่งส่วน ส่วนสะโพกนะฮะ
ไม่ใช่ว่าคุณแบบว่านึกจะยกปุ๊บนะ
ไม่ได้
ปุ๊บอย่างเงี้ยยกเลยอ่ามันต้องมีเทคนิคมีท่าทางที่ถูกต้อง
เพราะ เพราะว่าหลังมัน ถ้าต้องมีเทคนิคการรักษาแบบลักษณะอาการของ
ค่ะ ค่ะ
ระดับพลศาสตร์นะฮะ
ค่ะ
การยกยกของเนี่ยมันก็ต้อง
อ่ะอย่างอย่างในภาพนี่นะคะภาพล่างเนี่ยยกภาพแรกเนี่ยไม่ถูกต้องถูกไหมคะ
ไม่ถูกต้องฮะไม่ถูกต้อง
อ่าภาพที่สองเนี่ยโอเคคุณต้องค่อยๆ
ครับ
ก้มลงไปก่อนเอาตัวคุณลงไปด้วยนะคะแล้วก็บิดตัวนะบิดตัวแล้วรับเพื่อที่จะถ่ายน้ำหนักขึ้นมา
ครับแล้วก็บิดบิดตัวเอียงข้างหน่อยเอียงข้างขึ้นมาหน่อย ฮะให้สะโพกมันรับน้ำหนักมากๆขึ้นเนี่ย
อ่า นะคะแล้วก็ท่านั่งเห็นไหมคะท่านั่งจริงๆเนี่ยท่าแรกเนี่ยคือผิด
ครับ
นะกลับไปดูที่ท่าแรกนะคะนั่งเล่นคอมพิวเตอร์อย่างที่คุณหมอบอกเนี่ยนี่คือใจจดใจจ่อนี่ก้มดูกันอย่างนี้เลยไง
ครับมันมันมันทำให้
ซึ่งมันผิดไง
ทำให้ไอ้ไอ้หมอนรองกระดูกมันไปทับเส้นประสาทอยู่ครับทำให้
ค่ะ ใช่ไหมคะมันก็จะโค้งอย่างเงี้ยแล้วคุณนั่งนานๆคิดดูแล้วกันมันบังคับตัวเองให้โค้งแบบนี้นั่งจริงมันต้องตัวตรง
ทำมันนางโค้ง ครับ ครับพยายามขยับตัวเรื่อยๆนะครับเพราะว่าไอ้ตรงไอ้สะโพกก้นเราเนี่ยมันจะมีรากประสาทอยู่นะถ้าเราไปทับรากประสาทนานๆปั๊บมันจะทำให้ให้มือเท้าชาให้
นะคะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ให้เท้าชาไปเพราะว่าเลือดมันไปเลี้ยงระบบประสาทในรากประสาทไม่ได้นะฮะ
งั้นแสดงว่าคนที่จำเป็นนะที่ต้องนั่งทำงานนั่งนานๆเนี่ยคุณก็ต้องแบบว่าบางทีเหมือนมีอาการกระสับกระส่ายคือนั่นคือคุณคุณบิดบิดช่วงตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่กระดาษประสาทอย่างผมนั่งเนี่ยผมนั่งเนี่ยผมบิดไปเนี่ยบิดบิดนิดๆนะให้เลือดมันไหลเวียนไปละรักษาระบบประสาทข้างล่าง
นิดนึง อ่า บิดอย่างเงี้ยคะ อ่า อ๋อนะคะ คือเหมือนเหมือนเหมือนเอ็กซ์ไซส์ตัวเองเล็กน้อยอย่าไปนั่งแบบนิ่งๆเป็นอะไรเอาท่อนไม้มาตั้งคือตั้งอยู่อย่างนั้นไม่ได้
ก็ทำให้เรา ครับครับ ไม่ได้ฮะแต่ว่า
นะคะเพราะว่าช่วงระบบประสาทช่วงสะโพกเราเนี่ย
มันสำคัญมากเลยครับเพราะมันถ้ามันเอ่อกระดูกมันไปทับเอ่อเราเรานั่งเนี่ยทับกระดูกมันงอเนี่ยไปทับเส้นประสาทป๊อพอทับปั๊บมันก็
มัน อืม ค่ะ ค่ะ โอ้
ประสาทเนี่ยมันไม่สั่งงานไม่ได้มันก็ทำให้เท้ามือเท้าชา
คือเราต้องนั่งยืดตัวตรงให้ถูกต้องใช่ไหมคะ
ให้เท้าชา นั่งยืดตัวมันก็ ขยับขยับหลังนิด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 เราจะนั่งแบบสง่าผ่าเผยนี่ก็ได้แต่ว่าเราขยับหลังนิดนิดให้มันนานๆขยับครั้ง
อืม ค่ะ แม้แต่นั่งอย่างนี้มันก็เมื่อยเหมือนกันนะคะคุณหมอถ้านั่งนานๆก็เอาเมื่อยเหมือนกันน่ะเออนั่งสง่าผ่าเผยบางทีมันก็ต้องมีแบบว่าลงมามั่งอะซุดตัวลงมามั่ง
เมื่อยนะฮะแต่ว่า ครับผม อ่ะ ครับ ใช่ใช่
ในลักษณะอย่างเงี้ยนะคะ
อะอะไรแล้วแต่ถ้า
ค่ะ
มันจะทำให้ความสมดุลมันเกิดขึ้นนะนั่งนานก็ไม่ดีขยับตัวมากก็เมื่อย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มาแล้วก็เขาบอกว่าให้หลีกเลี่ยงการใช้แรงงานมากๆอันนี้กรรมกรคนใช้แรงงานเนี่ยต้องเถียงเราแน่เลย
ครับ
แล้วผมทำงานหนักฉันทำงานหนักนี่เธอจะให้ฉันหลีกเลี่ยงการใช้แรงงานหนักนี่มันไม่ได้
ไม่ ไม่ เดี๋ยวผมจะ ใช่ ใช่เดี๋ยวเจ้านายก็ไล่อีก <laughs> คุณแคทไล่อีก
<laughs> เจ้านายอ๋อเจ้านายบอกโอ้ตายเลยนะมานั่งทำงานเบาได้อย่างไรเขาบอกว่ามันคือมันเป็นเทคนิคที่ควรจะหลีกเลี่ยงแต่ว่าในชีวิตความเป็นจริงบอกแล้วว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ไงคะ
ครับผม ใช่ แต่จริงๆแล้วแต่พูดให้ฟังนะมันใช้ใช้ชีวิตตามธรรมชาติเดิมไม่ต้องไปแคร์ไม่ต้องไประวังอะไรมาก
ค่ะ ค่ะ
ใช้ชีวิตได้ตามปกติแต่ว่า
ค่ะ
ให้ระวังอย่างเดียวแค่นั้นเองที่ว่าความคิดเราหรือว่าการใช้สมองมากๆเนี่ยมันจะทำให้
ค่ะ
ร่างกายเราเพลียแล้วมันจะเป็นขบวนการของร่างกายเราเนี่ยมันจะเสื่อมหมดแล้ว จะอุปมานะฮะ
อืม ค่ะ
คนก่อสร้างคนงานก่อสร้างและคนทำไร่ทำนาเนี่ยเขาไม่คิดอะไรมากเขาฟังเพลงทำงานแปดชั่วโมงปั๊บเนี่ย
ค่ะ
เขานั่งพักแป๊บเดียวเขาสูบบุหรี่ปั๊บไอ้ที่ร่างกายเขาหายป่วยหมด แต่คนที่ว่าเป็นนักธุรกิจหรือว่าเป็นข้าราชการเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
บางทีมันนั่งคิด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 ไม่ตกอะไรเงี้ย
อ๋อไม่มีการ
พอคิดไม่ตก ความเครียดมันเกิดเนี่ยแค่แค่ความคิดสองชั่วโมงเนี่ยมันกินพลังงานในร่างกายเราเนี่ยทำให้ร่างกายเราปวดเมื่อยปวดหัวปวดตัวปวดระบมไปทั้งตัวนะ
ค่ะ โอ
ตัวนี้ตัวนี้มั้นเกี่ยวกับจิตเหมือนกันนะเพราะว่า
แสดงว่าเท่าที่เราเห็นเนี่ยบอกว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยมีสุขภาพที่ดี
ครับ ที่ดีแข็งแรงเพราะว่าเขาไม่
นะคะแข็งแรงอายุยืน
เขาเขาเขาไม่เขาไม่คิดมากเขาไม่คิดเรื่องอะไรที่มันซับซ้อนเกินไปแล้วว่า
ค่ะ ค่ะ
ไม่วางแผนอะไรมากเกินไปเนี่ยเขาก็อยากทำให้ร่างกายเขาเนี่ยทำงานสิบชั่วโมงหรือแปดชั่วโมงพักแค่ชั่วโมงเดียวเขาก็หายปกติแล้วแข็ง
ค่ะ
กลับจะมีกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นมาอีกเพราะได้ได้การออกกำลังกายในการทำงานนะฮะ
แหม จะบอกว่าอันนี้เป็นโชคดีนะคะของคนที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าคนใช้แรงงานเพราะว่าคุณจะไม่เครียด
โชคดีครับ ครับ ครับ
เวลาคุณใช้แรงงานก็โอเคอาจจะมีปัญหาในเรื่องการปวดหลังขึ้นมาแทนแต่ว่าระบบสมองของคุณเนี่ยคุณจะไม่ค่อยมีปัญหา
ครับ ครับ
ผิดกับคนที่ทำงานอยู่ในเมืองผิดกับผู้บริหารนะคะส่วนใหญ่คนที่โดยเฉพาะคนที่บริหารประเทศเนี่ยอาจจะมี
ครับ ครับ
ภาวะความเครียดหนักนะ
นนั่นนะความเครียดหนักเลยฮะ
ยิ่งในช่วงนี้นะคะเรียกว่าแหมรัฐบาลก็ปั่นป่วนกันได้ข่าวบ้างไหมคะ
ต้อง ครับต้องแก้ไขปัญหาได้ได้ข่าวเหมือนกันแต่ว่า
น่าจะมีหลายๆท่านที่เส้น <laughs> เส้นสมองเนี่ยอาจจะมีปัญหากันเชียว
เราจะไปยุ่งเขาดีกว่า ครับผม
นะคะร่างกายมีภาวะความเครียดอย่างเงี้ย
เนี่ยท่านผู้นำต่าง
นะ ต่างจากเออ
ครับท่านผู้นำต่างๆเนี่ยเราต้องให้ความเคารพเขานะฮะเพราะเขาคิดเขาทำเขาใช้สมองสติปัญญาเพื่อประเทศเรา
ค่ะ ค่ะ
หมายถึงว่าผู้นำที่ว่ามี พรหมวิหารสี่นะเราจะคิดเราก็ต้องควรจะกราบไหว้เขาเลยฮะเพราะว่าเขา
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาทำเพื่อประเทศเรา
ค่ะ
เขาใช้สมองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะฮะที่ว่าจะนั่นนะ
ทั้งวัน ค่ะ คืออย่างที่คุณหมอบอกว่าแค่เรานะผู้บริหารระดับแบบว่าบริหารบริษัทเนี่ยสองชั่วโมงก็หนักแล้วแต่ผู้บริหารประเทศนะคะแต่ละท่านเนี่ย
ครับ หนักแล้วฮะ ครับ
คือใช้มากกว่านั้น
ครับบางท่านทานข้าวไม่ลงเลยไอคอเคอตีบสมองตีบหมดเพราะว่ามันเครียดเครียดมากอ่ะ
นะคะ ค่ะ โอ้ ค่ะ
ครับ
นะหลายๆท่านก็เป็นอย่างนั้นกลับมาในเรื่องของบทบาทของการบำบัดของคุณหมอดีกว่า
ครับผม
นะคะซึ่งเท่าที่ทราบมาเนี่ยคุณหมอเองก็ไปบำบัดให้กับผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่าน
ครับครับ
นะคะมีมีท่านไหนพอที่จะหยิบยกมาพูดคุย
อ๋อ
ได้ไหมคะ
ได้ได้ทุกจริงๆแล้วในประเทศไทยเนี่ยคนดังๆเกือบเกือบหมดละ
ค่ะ ค่ะ
เกือบเกือบหมดแต่ว่าหนึ่งก็ท่านปรพลอดิเรกสาร
ค่ะ
หรือว่าท่านปองพลอดิเรกสารเนี่ยผมก็ไปบำบัดให้ท่านหมดแล้วเมื่อวานนี้ก็ไป
ค่ะ ค่ะ เมื่อวานไปไหนมาคะเห็นบอกเมื่อวานก็มีได้รับเชิญ
ท่าน ไปบ้านท่านปองพลอดิเรกสารนะแต่ว่าไปรักษาบุตรชายท่าน
ค่ะ
สุดที่รักของท่านนะท่านปรพลอดิเรกสารนะ
อืม ค่ะ ค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อนะคะว่าคุณหมอไปรักษาอย่างไรตอนนี้มีสายนะคะป้าเนียนนะคะโทรเข้ามานะคะสวัสดีค่ะป้าเนียน
เอาไป
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะป้าเนียนดูรายการอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
ค่ะหลังนั่งดูอยู่ค่ะ
นั่งดูอยู่นะคะป้าเนียนถามนิดนึงป้าเนียนเนี่ยเคยมารักษาหรือว่ามาบำบัดกับคุณหมอหรือยังคะ
อ๋อ
อ่า ไปครั้งที่สองแล้วค่ะ
เอาไปครั้งที่สองแล้วนะคะ ครั้งแรกก่อนไปป้าเนียนเป็นอะไรคะ
อ๋อ หมอหลวงบอกว่าเป็นรูมาตอยด์ค่ะ
เป็นรูมาตอยด์เหรอคะ มีอาการยังไงคะป้าเนียน
ค่ะ ก็รูมาตอยด์ก็มีการบวมตามข้อแล้วก็จะปวดเมื่อยไปตามตัวหมดค่ะ
อืมปวดข้อปวดเมื่อยตามตัวหมดเลย เอาแล้วป้าเนียนรู้จักกับทางคุณหมอแสวงได้ยังไงคะ
ค่ะ
ถึงได้มามาบำบัดที่นี่อะคะ
อ๋อ น้องชายเขาดู อ่า ดาวเทียมมันจ้ะจานจานดำอ่ะ
อืมค่ะเสร็จแล้วป้าเนียนก็เลยมาให้คุณหมอดูอาการอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
น้องเขาเปิด ค่ะ
ค่ะหลังจากป้าเนียนมานะคะ กลับมาถามที่คุณหมอดีกว่า
ครับผม
ป้าเนียนเนี่ยมาด้วยโรคของรูมาตอยด์
ป้าเนียนเนี่ยเป็นคนที่คนสวยนะแต่ไปเรียกป้าไม่ได้นะเพราะว่าหน้าตาก็ยังเด็กอยู่เลยหกสิบกว่าแล้ว
ใช่ไหมคะ ค่ะ <laughs> ค่ะ
เขามาใหม่ๆเนี่ยเขาเดินไม่ได้เลยฮะเพราะปวดทรมานปวดสะโพกปวดหลัง
ค่ะ ค่ะ
หมอฉันจะตายแล้วหายใจก็ไม่ออก
เป็นอย่างนั้นเลยค่ะป้าเนียน
เออ พอพอรักษาครั้งแรกเขาเดินได้อุ้ยเขาดีใจใหญ่เดิน
<laughs> ค่ะ
ได้
อืมนะคะคือโรครูมาตอยด์เนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับระบบประสาทหรือ
ครับ ก็ดีใจ มัน
ตอนไป
เปล่าคะ
เป็นแค่
ใหม่ๆก็เดินเหมือนตาชูชกไงคะ
ตาจะชกแค่เดินเดินก้มหลังเนี่ยเดินจะไม่ไหวแล้วตอนนี้
คะ อ๋อ
เดินเหมือนตาชูชก
ค่ะ
ตาจะชก ประเดี๋ยวพูดพูดเรื่องจริงเลยครับเพื่อให้สาธารณชนเราจะได้รู้ว่า
ค่ะ ค่ะป้าเนียน
หมอรักษาเป็นยังไงยังไงนะฮะ
นะ นี่ดูกันทั่วประเทศเลยค่ะป้าเนียนนะลองบอกอาการเป็นยังไง แล้วหลังจากที่ไปบำบัดครั้งแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ไปบำบัดครั้งแรกก็รู้รู้สึกว่า ยืนเดินเดินแล้วหลังก็จะยืดขึ้นดีกว่าเดิม
ครับ
แล้วหัวเข่าก็ก็เหยียดได้งองอได้ดีกว่าเดิม
อ๋อ
ครับปกติแล้วท่านจะเดินแบบก้มแบบคนแก่
ค่ะ
ค่ะ
แม่
คนแก่อายุเก้าสิบแล้วก็ปวดหลังปวดข้อทรมานเดินไม่ไหวแล้ว
จะเดิน จะเดินก้มๆตลอด
คือเจอครั้งแรกนี่ร่างกายไปก่อนอายุหรือเปล่าคะ
ครับไปก็อายุแต่หน้าก็สวยก็ถามว่าป้าเนียนอายุเท่าไหร่สี่สิบได้ไหมในหน้าตาเขาบอกว่าโอ้ยหกสิบแล้วค่ะเราก็ยัง
อืม
หกสิบสี่แล้วค่ะ
ตกใจเลย
นะคะ
อืม
วันวันหลังต้องเชิญป้าเนียนมาที่รายการแล้วไม่เชื่อละต้องดูต้องเรียกว่าเห็นด้วยตา
ครับผม
นะคะ แล้วหลังจากที่ป้าเนียนไปให้คุณหมอบำบัดรักษาออกมาเนี่ยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยนานไหมคุณหมอใช้เวลานานไหมคะถามหน่อยค่ะ ป้าเนียนจ๋าปิดเสียงทีวีนิดนึงนะแสดงว่าแอบเปิดเสียงทีวีด้วย
ที่รักษาเหรอคะ ก็ไม่นานเท่าไหร่อะค่ะ
ครับ
ก็ประมาณสิบ
ค่ะ
ค่ะ
ประมาณกี่นาทีฮะที่หมอรักเอ่อบำบัดให้ป้าคุณป้า
ที่คุณหมอใช้พลังลมปราณให้เนี่ยกี่นาทีคะนานไหมคะกี่ชั่วโมงคะ
ก็น่าจะประมาณประมาณคิดว่าสักสักสิบนาทีอะเนาะแต่เที่ยวหลังนี่นานมากเลย
โอ้ครับ ครับ
นานมากนี่หลับไปนานหรือเปล่าคะตอนที่คุณหมอบำบัดให้เนี่ย
ก็น่าจะลืมไปสักประมาณห้านาทีมั้ง
ครับครับ
ลืมลืมตัวไปแล้ว
อ๋อจริงๆแล้วป้าเนียนจริงๆแล้วแค่สองวินาทีแค่นั้นนะฮะหมอ
ค่ะ
มันเหมือนนานมากอะก็กะไม่ค่อยถูกเหมือนกันเนาะ
จี้จุด ครับผมเหมือนนานเหมือนหลับไหลนาน
ค่ะ
เพราะหมอจี้จี้จุดท่อโคชนจิตหรือท่อระบบ
ค่ะ
ท่อ ท่อจิตวิทยาเนี่ยมันต่อเนื่องกับระบบประสาทกับวิญญาณเนี่ยพอจี้ไปปั๊บเนี่ยเขาจะ
ค่ะ อืม
อุปมาเหมือน ศาสนาพุทธเข้าสมาธิชั้นสูงก็จะหลับไปเรื่อยเหมือนกับ
ค่ะ นาน
ลานเหมือนกับพุทธเจ้าบอกว่า
ค่ะ
คนเราขอให้มีสมาธิแค่ช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นเนี่ยนะเขาจะมีความสุขครับหมอจะจี้จุดให้จิตใจเขาว่างว่างเพราะก็ใช้พลังลมปราณอิสตอนนิวเคลียสโมเลกุลต่างๆเข้าไปรักษา
ค่ะ ก็คือ ค่ะ
ทะลวงจุดข้างหลังนะเขาจะปวดหลังมากป้าเนียนเนี่ย
อืม ค่ะ ป้าเนียนคะถามนิดนึงสุขภาพณวันนี้นะคะจากที่ไปบำบัดมาสองรอบแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ
ค่ะ จ้าถ้าไปไปหาคุณหมอครั้งแรกนะก็คิดว่าไม่มีชีวิตรอดมาถึงวันนี้แล้วอะค่ะ
โอ้โห
โอ้ซาบซึ้ง
แต่ตั้งแต่ไปมาครั้งที่สองก็ยังมีความหวังว่าอืมชีวิตนี้ยังมีอีกอีกยาวไปเนาะ
ค่ะ
อืม
ยังยังยังคือชีวิตของเราเนี่ยยังเหมือนกับว่าจะมีชีวิตต่อไปอีกได้หลายปีอย่างนั้นนะคะ
อื
ครับ
มนะคะก็ถือว่าป้าเนียนก็เป็นผู้หนึ่งที่มาทำการบำบัดกับทางคุณหมอแล้วก็ได้ชีวิตใหม่กลับไป
อ่า ก็ ครับผม ครับผม ครับ
นะคะจากมาครั้งแรกเนี่ยน่าจะแบบโอ้ไม่แน่ใจว่าฉันจะมารักษาหรือมาบำบัดหรือหมอจะทำอะไรให้ฉันดีขึ้นได้หรือเปล่าแต่วันนี้ไม่ใช่แล้ว
ครับ เขา จริงๆแล้ว เขาเขาดีขึ้นนะเขาก็เขาเดินสามารถเดินได้แล้วสามารถ
ค่ะ
ทำอะไรต่างๆได้ปกติแล้วเขาก็ดีใจ
ค่ะ
จริงๆแล้วที่มาหาผมเนี่ย บางทีใส่สายยางใส่ออกซิเจนแล้วก็เจาะคอให้เลือดมา
อืม ค่ะ
นอนตายแบบเหมือนกับ
ไม่รับรู้แล้ว
ขอชีวิตไม่รับรู้แล้วพูดก็พูดไม่ได้โดยมากจะพูดไม่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
แล้ว
อืม
ที่โรงพยาบาลเขาทิ้งไปหมดแล้วฮะเขาก็จะมาหาผมแล้วก็โดยมากจะหา
ค่ะ นะ
ร้อยร้อยคนเนี่ยหายถึงเก้าสิบคนนะฮะพี่ครับ
ค่ะ ป้าเนียนคะวันไหนเข้ากรุงเทพนะป้าเนียนแวะมาเยี่ยมที่รายการหน่อยเนาะ นะคะมาเที่ยวหาน้องพิมพ์หน่อยนะ
<laughs> ก็คิดว่าจะไปไวๆเนี่ยค่ะ
ค่ะนะคะ
ค่ะ เพราะว่าวันที่แปดวันอาทิตย์เนี่ยจะทำงานครบรอบแม่
ครับ
แล้วก็พอเสร็จแล้วก็กะว่าจะไปไวๆเนี่ยนะคะ
เออ ครับครับครับอาครับขอบคุณมากครับ
ค่ะโอเคนะคะงั้นวันนี้ขอบคุณป้าเนียนมากเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อืมสวัสดีครับ
ก็นะคะเป็นผู้ที่เคยได้รับการบำบัดไปเรียบร้อยนะคะเสียงใสเลยนะคะเสียงเป็นคนแบบแข็งแรงปกติเลย
ครับผม ครับ ครับ จริงๆแล้วมาเนี่ยหามกันขึ้นมาที่บ้านเลย
อ่า
<laughs> เดินเดินก็เดินไม่ได้หามมาเลยฮะ
ถึงกับหามเลยใช่ไหมเดินไม่ไหวอืม
ก็เดินก็เดินก็ก้าวขาไปก้าวก็
ค่ะ
มันค่อมไปหมดแล้วตัวมันยึดไปหมดแล้ว
ค่ะ
คุณหมอฉันจะตายแล้วฉันช่วยฉันเถอะฉันจะตาย
อืมค่ะ นะคะก็ถือว่าป้าเนียนเป็นหนึ่งในผู้ที่โชคดีที่ได้รู้จักกับคุณหมอแสวงนะคะอ่ะช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ
อืม รู้จักครับ ครับผม
สู้เจ้าจงรู้ไว้ว่าพอเราคิดเพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม เพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม